ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะก็
ขอบคุณครับผมครับ
อยากจะขอขอบคุณนะคะพี่ๆทั้ง3คนนะคะพี่เต๋าพี่คชาและพี่ซานีที่ร่วมเป็นเกียรติร้องเพลงกับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้พี่ๆทั้ง3คนเนี่ยฝากอะไรถึงพวกเราแล้วก็แฟนๆที่ขอนแก่นทุกคนค่ะ
พี่ใหญ่ก่อนเลยครับ
แหม ค่ะก็ ฝากเล่าไว้ที่ยูบาร์นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
ขอโทษ
พี่ซานีเดี๋ยวเขารู้หมด
ไม่ใช่นะก็ อย่างแรกเลยนะคะฝากน้องๆแล้วกันนะคะเพราะว่าที่จริงแล้ว เราก็ผ่านจุดนั้นมาก่อน
ครับ
เราก็ผ่านการเป็น AF มาก่อนนะคะตั้งแต่ปีแรกนะคะเราก็เห็นทุกๆคนนะคะรักแล้วก็สนับสนุนเรานะคะยังไงก็ฝากน้องๆ AF9 นะคะให้อยู่ในใจทุกคนนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานเขาต่อไปนะคะเพราะว่าคุณสนับสนุนเขามาถึงตรงนี้แล้วนะคะคุณ ให้เขาก้าวมาจนให้เขาเป็นศิลปินให้เขามีซิงเกิลให้เขามีอัลบั้มแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำต่อไปนะคะคือสนับสนุนผลงานเขาต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่ เขาต้องการที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ พี่พูดซะดีเลยแล้วผมจะเหลืออะไรไปพูดเนี่ย
ทีละนิดทีละนิด
อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนในที่นี้อย่างแรกเลยคืออยากจะบอกว่าน้องๆ AF9 น่ารักมากจริงๆ น่ารักมากจริงๆจาก ที่ผมได้ไปสัมผัส ใช่น้องๆน่ารัก
สัมผัสใครครับผมสัมผัสใครฮะ
สัมผัสอะไร
เอาใหม่ได้ประสบพบเจอ
ได้ประสบพบเจอ
อาจจะใช้คำผิดไปหน่อยแต่อยากจะบอกว่าน้องๆน่ารักมากครับแล้วก็อย่างที่พี่ซานิบอกนะครับ สนับสนุนผลงานของน้องๆ AF9 ด้วยส่งเข้ามาแล้วส่งเข้าไปให้สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับก็ฝาก แฟนๆนะครับ สร้างขอนแก่นเด้อฝาก น้องๆ AF9 น้องด้วยครับก็ มีคนอีสานหลายคนนะยังนี่นะ แล้วก็ฝากทุกคนเลยทั้ง12 คนเลยนะครับเป็นเด็กที่ดีมากๆมีสมาคารวะมากนะฮะเจอพี่ที่ไหนไหว้ที่นั่นนะครับก็ อยากให้มีผลงานออกมาดีๆแล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยอยู่คู่เราไปนานๆนะครับก็ฝาก นักล่าฝันทั้ง12 คน AF9 ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทั้ง3คนอีกครั้งนึงค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เต๋าพี่ซานิพี่คชานะครับ
ครับก็ เช่นเคยฮะสำหรับ คอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมา จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคอยให้การสนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ก็พวกเราทั้ง 12 คนนะ AF9 ก็อยากจะขอขอบคุณ สปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยนะครับที่ดูแลพวกเรามาอย่าง
จะหมดแล้ว
เลยนะฮะ ก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหาร CP เติมชีวิตที่ดีครับ
ขอบคุณ ขอขอบคุณเซเว่นอีเลฟเว่นครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น ขอขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายครับ
ขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารแมวมีโอนะคะมีแมวต้องมีโอค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดนะครับคิดและสร้างเพื่อความยั่งยืนของมนุษย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ True Move H 3G Plus นะฮะชีวิตอิสระชีวิต True Move H ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ True Vision เปิดชีวิตมุมมองใหม่เปิด True Vision ครับ
ขอขอบคุณรายการ True Academy Fantasia นะครับที่ให้โอกาสนักล่าฝันและทำให้เราได้ก้าวเกินฝันจนถึงวันนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกท่านนะคะที่อบรมสั่งสอนพวกเรา จะจดจำแล้วก็พัฒนาตนเพื่อเป็นศิลปินที่ดีต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เหน็ดเหนื่อยเพื่อพวกเราทำให้พวกเราเนี่ยมีคอนเสิร์ตดีๆอย่างในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณชาวขอนแก่นสุขุมสุขคนนะคะที่มาให้กำลังใจเฮามื้อนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณตลาดต้นตาลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เฮาได้มาแสดงคอนเสิร์ตในมื้อนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่อยู่ทางบ้านอยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอดค่ะ
นี่ก็ถือเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าปิดซีซั่นแล้วก็ ปิดคำว่า นักล่าฝันของพวกเราทั้ง 12 คนนะคะ